ต่ายชุติมาออกโรงเคลียร์ร้องอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมโดนโยงทิมพิธาลั่นทำไมต้องแต่งเรื่องเพิ่ม ตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหนทำอะไรก็มักจะถูกจับตามองและเป็นประเด็นอยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างต่ายชุติมาอดีตภรรยาของทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนล่าสุดของไทยที่หลายคนก็ต่างพากันลุ้นอยากให้ทั้งคู่กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้ง ล่าสุดต่ายชุติมาได้ไปร่วมพูดคุยในรายการหนึ่งและมีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ในไลฟ์อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมซึ่งเจ้าตัวก็ได้ร้องเพลงดังกล่าวแต่กลับถูกโยงถึงอดีตสามีงานนี้เจ้าตัวเลยออกมาเคลียร์แบบชัดๆว่า เหตุการณ์คือมีคนมาคอมเมนต์ในไลฟ์ว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมแม่เลยถามว่าเพลงนั้นร้องแบบนี้หรือเปล่าคะไม่ได้ร้องให้ใครค่ะทำไมข่าวต้องแต่งเรื่องเพิ่มแม่ไม่เข้าใจค่ะ แฮชแท็กสำนักข่าวเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรายงาน ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นและเห็นอกเห็นใจสาวต่ายชุติมาที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกโยงให้เกิดประเด็นไปหมด